หอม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 หนอ เจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม หอมหอมหอมเจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล หอมบริสุทธิ์ดุจจิตใจที่ไฟดี ใครจะมาย่ำยีไม่มีวันพ่าย จงดำรงความดีเหมือนที่ดำรงกลิ่นหอม หอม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 หนอเหมือนยอพระกลิ่นเจ้าเอ๋ย หอมหนอ เจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม หอมหอมหอมเจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล
เจ้าชายมณีพิชัยและจอมยุทธก๋วยจับได้หนีผ่านด่านมนุษย์หินมาได้ แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของจอมยุทธก๋วยจับทำให้ทั้งคู่ต้องมาติดค่ายกลหน้าผาบีบอัด ฮะ
เฮ้ย
มันบีบเข้ามาแล้ว
ทำไงเลียนั่งเลียเฮ้ย
ทำไงดี หาวิธีเข้าสิจอมยุทธ
เหลียวเหลียวโอ้เหลียวเหลียว นี่ไงเจอวิธีแก้แล้วอ่ะ จึกเอ้ยข้าไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้ว
จอมยุทธก๋วยจับท่านเป็นอะไรไปอะเป็นอะไรบอกมาสิ
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
ท่านเป็นอะไร
โลก
โอ้โห เสียงสนั่นกลิ่นรับไม่ได้
ต้องปรับปรุงกลิ่น
เพลงลมปลางเพลงใหม่ของข้าถ้าจะต้องบรรจุไว้ในตำราใหม่ซะแล้วเพลงตดอาหารการ
พลังกลหรือจะสู้พลังคนกำลังภายในของท่านนี่สุดยอดจริงๆเลย
ขอบคุณที่ชม
โอ้ยจะเป็นลมกั้นหายใจแทบไม่ไหว
เหนื่อย
โอ้ยอะไรจะเหม็นขนาดนั้น
โอ้
โอ้ย
ยไม่ไหว
โอ้ย หมดแรงเลย
ลมปางหมกแล้วอ่ะหมกแล้ว
เอ้ยขาดออกซิเจนนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
บุงาว่ามันรู้สึกตังหงิดตังหงิดแปลกๆนะชอบกลชอบกล
อะไรตังหงิดอีกอะ อะไรชอบกล
นั่งเสีย
ฮะ
อุ้ย อีข้าก็รู้สึกเหมือนมีซัมบอลลี่จ้องเราอยู่หรือจะเป็นปาปาลักซี่แอบถ่ายพวกเราอยู่ฮะ
ฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ปาปารัสซี่แล้ว ข้าว่าเรามาถึงเกาะจิ้งจอกดอกท้อแล้วล่ะ
เหรอ
นั่นดูนั่นสิ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้ไม่ต้องกลัวจอมยุทธอย่างข้าขอไปก่อนละ
อ้าวเฮ้ยเราบอกให้ใจเย็นบ้าจริงรอด้วย
มันมาเยอะขนาดนี้เราจะเอายังไงกันดี
นั่นน่ะสิจะเอาไงดีอะฮะ
โอ้เหลียวก่อนข้าใช้หมองก่อน ใช่แล้วข้าก็มียาสุนัขตักเส้งเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ฮะ
แค่นี้เหรอข้ามีสุกยอกวิชา หอยโลให้ลี
ใช้วิชาอะไรอะ
ใจเย็นๆเหลียวโลเหลียวโลอาจารย์จ้า
ฮะ ฮะ
จ้า มาวิชาทำให้หมาหิวมากินมากินกินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ส่งลังล่า โทษของกังกิงของจะคงแปลกหน้า
ไม่ต้องไร่รำเพลงยุทธให้วุ่นวายก็ได้นี่
ใช่ ข้าเห็นก็จะตายเหมือนกัน
ก็ข้าอยากโชว์เพลงดาบบรรพจังสำนักหูตึงของข้า
เฮ้ยเขามีแต่บูตึง
ของข้าหูตึง
ว่า
ฮั่นแน่ยังเหลืออีกตัวสั่งเชียว
อย่านะอย่าจับข้าไปลากกะละมังนะไม่เอานะไม่เอากลัว
ลังแกหมาเลยแหละรู้ไหมข้าเป็นใครข้ากล้วยก๋วยจับอลิกฉายาเจี๊ยบ่อใจ
เนี่ย
ปัจจุบันฉายาเมียตกยังหลบได้ศิษย์สำนักหูตึงไปบอกประมุขพรรคพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ว่าให้ปล่อยอึ้งกิมกี่หูหญิงของข้าซะ
อย่าแล้ว เนี่ย ไล่
เป็นคำขู่ที่น่ากลัวมากมาก
ไม่ต้องไปหาหรอกใครอยู่นี่แล้ว
อ้าว
ใคร
เจ้านายวัวมาแล้วอ่ะ
จะเป็นใคร
มาแล้วอ่ะเจ้านายวัวนะเนี่ย
ฮะ โอ้
<laughs> หัวหน้าจิ้งจอกอะฮะ
บอกมันแล้วเละ จะไปปีศาจจิ้งจอกสายพังไหนเป็นศิษย์สำนักอะไรฮะ
เนี่ย
หลีกไปเจ้าตีหน้าซาลาเปา
ใช่
ข้าไม่ได้มีแค้นอะไรกับเจ้าแต่ว่าข้ามีแค้นกับมัน
ถูกต้อง
อ๋อนี่เป็นฝีมือของเจ้าเองหรอกเหรอ
ปล่อยตัวเองกิบกี่กับผู้มีพระคุณของข้าเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเจ้าเจอเพลงกระบี่เย้ยพญามังของข้าแน่เลย
ไม่คุย
ปล่อยนะก็ปล่อยแน่แต่หลังจากที่เจ้ายอมส่งพระขันมาให้ข้าแล้วข้าจะปล่อย
ได้เอาไป
โอ้เจ้านายมังยงมาให้แล้วอ่ะ
อะไร ฮะ โอ้ยมุกนี้เขาเล่นไปแล้วข้าอยากได้พระขันไม่ใช่ขันน้ำ
รู้ว่ามุกเก่าแล้วทำไมไม่หลบอ่ะฮะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเอามาเล่นอีกอะสิเลยเผลอ
ถ้าจะปล่อยน้องนางของข้า ข้าใจบัวหิวมะพันปีจะไปถาหลีไหม
หน่อยนะ นี่พวกเจ้า
<laughs> หัวโลหัวโลหัวโล
หน่อย กล้าหัวเราะเยาะข้าอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเอ็งบ็อกซ์จงออกมา
มาเลี้ยวอ่ะ
มันมาอีกแล้วอ่ะโอ้ยดูสิ
ฮะ ทำไมพวกมันถึงไม่หมดสักทีอ่ะ
ข้าไม่กลัวมังหรอกเพราะข้ามีนี่ไง
อีกละ
ยาพิษสุนัขตักเส้งเองไม่ต้องกลัวไม่
อ้าว
อาเกยเหลือเมกเลียว
โธ่ ก็เมื่อกี้หวานไปซะเยอะเลยนี่เร็วหน่อยสิ
เมก คราวนี้เห็นที่ข้าจะได้ไปคารวะบาพจางในปอลโลกแง่ๆเหลือเมกเลียวอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย
หอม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 หนอ เจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม หอมหอมหอมเจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล หอมหนอ เจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม หอมหอมหอมเจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล
ต้องยอมพระกลิ่นยาไว้โอ้ย
ไอ้ นี่นะ ไม้ตายสุนัขหลังอานล็อกเองเองย่า
เย้ยโอ้ยโอ้ยโดน
ลีลีมากๆไม่เสียแรงที่ข้ารับเจ้าเป็นสีของข้า
ไม่ได้ไม่ได้เพราะข้ามีอาจารย์ดีอย่างท่านอาจารย์อึ้งต่างหากล่ะ
ลีโอ๊ยไอ้ยะโอ้โอ้หัวใจของข้าโอ้พี่กวยพี่กวยมาแล้ว
ท่านอาจารย์เป็นยังไงบ้างอะท่านอาจารย์
ข้ารู้สึกเหมือนมีลางอะไรบางอย่างต้องเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับท่านพี่กวยแน่ๆ
ใช่ ใครก็ได้กลิ่นน้องบูหงาเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ยะโอ้
เดี๋ยวฟังก่อน แล้วก็ได้ยินเสียงคนต่อสู้กันอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อ้าว
ไอ้ยะ
มีคนมาช่วยพวกข้าแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ใช่แล้วยังไงเขาก็ไม่บอกพวกเจ้าหรอกว่ามีคนกำลังบุกเกาะดอกท้อไว้ชักอับ
ท่านพี่กวยไอ้ยะ
ท่านอาจารย์นั่งตรงนี้ก่อนนะ
เราต้องหาทางออกไปช่วยนะเร็วๆ
แล้วเราจะออกไปยังไงล่ะ
บุกออกไปเลยเป็นยังไงเล่า
ข้าว่าท่าทางจะไม่รอดซะแล้วอะนะ
งั้นเราก็ส่งน้องหนวกออกไปดูลาดเลาก่อนนะ
แล้วทำไมจะต้องเป็นข้าด้วยล่ะฮะ
ก็เจ้าตัวเล็กที่สุดหรือเจ้าไม่เป็นห่วงบุงงาล่ะ
เจ๋ยโอ๊ยมา
ใช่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 
พูดแทงใจดำ
ฮ่าฮ่า
ไง ไงอาจจะไง อากไง ไงอากระดืบ กระดืบ
จะเป็นยังไงบ้างนั้นน่ะ
กระดืบอากระดืบ กระดืบเงี้ยว้าย ปล่อย
ฮะ พี่หนอนหนวดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แหมนี่เป็นยาใบบัวบก3,000 ปีใต้ถ้ำน้ำตกกินซะมันแก้ฟกช้ำดำเขียวไล่นะไอ้ยานี่มันอะไรกันเนี่ยฮะนี่มันเป็นยาพิษสุนัขปักเส้นเองนี่
น้องยอพระกลิ่นจะออกไปแบบนี้เหรอไม่กลัวมณีพี่ชัยรู้ความจริงหรือไง
นั่นน่ะสินะ
ฮะ นี่หน้ากากประจำกายของข้าเวลาท่องยุทธภพจะเอาไปใช้กล่องนะไม่เป็นไรหรอก
ใส่หน้ากากเลยว้ายโอ้โหดูหมดคราบนางเอกเลยโอ้ยดูไม่ได้
หมอกกัง เอ๊ะอ้าว เอาไงมันมาแล้วอ่ะ ยาจ๋า ข้าแซ่กล้วยชาตินี้เกิดมาเป็นกล้วยก๋วยจับถึงตายก็ไม่เสียไร โอ้ มาเป็นฝูงเลย ทำไงเรียก อาจารย์จ้า
หมากลายพันธุ์
เฮ้ย
เจอนี่เลยลูกท้อมังกรบิน โอ้ย ว่าสี่เหลียวอ่ะ
ข้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
โยโย่เฮ้ยข้าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
วายก๋วยจับลงหมาเลยฟัก
ดูซิว่าพวกเจ้าจะมีแรงไปอีกสักกี่น้ำกันเชียว
ช่วยเลยช่วยเลย
แน่จริงมาสู้กันตัวต่อตัวสิอย่างนี้มันหมาหมู่นี่
ข้าอุตส่าห์ต่อให้เจ้าแล้วนะถ้าข้าลงไปสู้เองเจ้าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มแล้ว
โอ้ ข้าเหนื่อยแล้วนะช่วยเลยช่วยเลย
ไอ้หน้าจืดส่งพระขันมาให้ข้าซะดีๆดีกว่าอย่าให้ข้าต้องเปลืองแรงเลย
อ้าว ทำไมท่านไม่รอพระขันของพราหมณ์ออกมาสู้ดูล่ะ
ฮะจริงด้วยสิ ใช่แล้ว แหม ขอบคุณที่ให้สติไม่ทันได้คิดนะ นี่ต้องเจอพระขันนี่
สุดท้ายอะความหวังสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอาเลยนะ เฮ้ย
ทำไมมีพลังแค่นี้ทางบอกหรือไง
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไม่รู้จักชาร์จแบตทีนี้ตาข้าบ้างละ เฮ้ยจงมาจงมา
ไม่
เฮ้ยพระขันจงมา
ไม่ให้เฮ้ยหนีดีกว่า
เสร็จข้า พระขันมาลอยมาลอยมา เฮ้ยพระขันต้องเป็นของข้า
มณีพิชัยได้เสียทีให้แก่พญามารพระขันจะถูกแย่งชิงไปได้หรือไม่ ติดตามชมในตอนหน้านะครับ
เมื่อยามลมหวนหวนพัดพากลิ่นหอมหอมเมื่อเธอหันมองจะจำฉันได้หรือไม่ กรุ่นกลิ่นตรึงตราไม่ลาเลือนไปจากใจ ยังรอเธออยู่ไม่ไกล รอวันหัวใจได้เคียงคู่กัน